สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องธิดาลาว ศรีวิไลครับนะวันนี้เรามาพบกันรายงานตัวกันเหมือนเดิมนะครับ นะในสิ่งที่มันดีๆ เราก็นำมาถ่ายทอดนำมาพูดกล่าวเล่าถึง นะเรื่องดีๆนะครับที่มันทำให้ นะคนเรานะครับได้สัมผัสนะกลิ่นอายแห่งลูกทุ่งหมอลำเก่าๆที่มันสูญหายไป ในร่องในเส้นทางของฮันนี่ศรีอีสาน เราก็ รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่าๆนะ FC รุ่นเก่าๆเราก็ห่างหายนะบรรยากาศนะการรำที่ห้าวมากนะ เสียงรำเสียงร้องนะร้องลูกทุ่งหมอลำของฮันนี่ศรีอีสานนี่นะครับเป็นสไตล์การร้องที่เสียง อารมณ์มันเข้าถึงอารมณ์แล้วก็ใส่เต็มที่ ใส่ไม่มียั้งครับ นะ ในปัจจุบันเนี่ยยังครับยังไม่มีลูกทุ่งหมอลำคนไหน ที่ใส่ เต็มๆแล้วก็ พูดง่ายๆมันเข้า ถึงบรรยากาศเนี่ยบรรยากาศของฮันนี่ศรีอีสาน นะ จวบจนกระทั่งอาจารย์ภูศรีวิไลนะคุณแม่พึ่งเนาะ คุณพึ่งคู่ชีวิตของอาจารย์ภู นะก็ได้ไปเจอเพชรเม็ดงามเม็ด ที่ทางสปป.ลาวทางสะหวันนะเขต ได้ติดต่อสื่อสารมาทางออนไลน์อย่างที่พวกเรารู้กันที่อาจารย์ภูเล่าให้ฟัง ตอนแรกเราก็เข็ด <coughs> บอกจริงๆอะเข็ด <coughs> เข็ดกับการที่ เราจะ ติดตามนะครับเราจะติดตาม ศิลปินที่มาจากทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องชาวลาว เพราะว่าเราเคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งนะมาก็คงไม่เอ่ยนามแล้ว นะเมื่อเราตามไป นะแล้วปรากฏว่า พูดง่ายๆว่ามันมี หลายเรื่องนะครับที่มันไม่ใช่นะมันเป็นภาพลวงตา <laughs> เราติดตามด้วยความรักและความสงสารนะ ด้วยความชื่นชมสงสาร นะก็มีความสามารถ เราก็ติดตามไปเสร็จแล้วมันพอไป ถึงจังหวะหนึ่ง ก็พฤติกรรมมันเปลี่ยนไปเรารู้ความจริงเราก็เลยเข็ด นะพูดง่ายๆก็มีความขยาด <laughs> พอได้ยินบอกว่า <laughs> ศิลปินดังมาจากลาวนี่เราขยาดนะเรากลัวนะ <coughs> เรากลัวอันนี้คือเล่าความจริงให้ฟัง แต่เมื่อมาดูเมื่อได้ เด็กคนเนี้ยพอได้ยินเสียง มาในสายของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน แล้วก็มาฟัง ผลงาน ตอนแรกยิ่งสะดุดใจใหญ่เลย สะดุดใจยังไงผลงานเพลงซิงเกิลแรกที่ออกมาเนี่ยชื่อเดียวกันกับ ศิลปินที่เราเคยตามเชียร์ <coughs> ที่เราเชียร์มาก่อน หอบฝันข้ามโขงเนี่ยมัน <laughs> โอ้โหมันสะดุ้งเลย <laughs> มันสะดุ้งเลย <laughs> เรานึกว่าเอ๊ะใครมาทำเวอร์ชั่นใหม่หรือใครมา cover ใหม่ พอมาฟังเนื้อร้องแล้วก็ดูคนร้องชื่อธิดาลาว แล้วก็เป็นเด็กอ้าวลองฟังจนจบฟังโอ้โหเอ๊ะทำไมเสียงทำไมมัน มาในรูปเต็มๆแล้วมันเข้าถึงอารมณ์เพลงได้บ่งบอกถึง แล้วสำเนียงเสียงร้องเนี่ยมันเหลือสำเนียงของทางพี่น้องทางสปป.ลาวนี่น้อยมาก มันเป็นสำเนียงเสียงร้องของทางฝั่งอีสาน ออกมาทางอีสานประเทศไทย เราก็เลยฟังหลายรอบแล้วก็เด็กคนนี้มันเสียงดีนี่หว่า เราก็เลยค้น <coughs> เราก็เลยสืบค้นประวัติ มาดูที่ตามคลิปต่างๆที่อาจารย์ภูเล่าให้ฟัง ที่ไปที่มา ที่ไปที่มาของคำว่าธิดาลาวเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างไร เราก็เลยมาตาม แล้วมาดูน้องที่แสดงน้องร้องทั้งสดทั้ง ไม่สด ร้องในสไตล์ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนี่ มันถึงจริงๆ นะการแสดงออกเนี่ยเป็นเด็กเด็กอายุ10 ปี 11 ปีนี่ทำไมได้ขนาดนี้เราก็เลยมาตามมาเรื่อยๆนี่คือต้นเหตุ แล้วมาเห็นเรื่องราวสตอรี่ของน้องธิดาลาวเนี่ย และสิ่งที่ พฤติกรรมต่างๆที่น้องอยู่ในขณะเป็นเด็กในขณะที่ขึ้น เวทีเป็นศิลปิน แล้วก็อยู่กับการบ่มเพาะของอาจารย์ภูศรีวิไลบ้านศรีวิไลเนี่ยอาจารย์ภูแล้วก็แม่พึ่งเนี่ยคอยบ่มเพาะ อบรมบ่มนิสัยนะอยู่กับย่าอยู่กับยายทางฝั่งไทยเนี่ย ยายตาหวังและยายอะไรเนี่ยหลายๆคนเนาะต้องขออภัยที่จำไม่ได้ ทำให้เราเห็นแล้วมันมาคราวเนี้ยตอนนั้นเนี่ยมาเขามาอิสระเขาไม่มีใครเขามาโดดเดี่ยวศิลปินคนที่เราเคยตาม ที่ร้องหอบฝันข้ามโขงเนี่ย นั่นเขาไม่ให้ใครคุม <laughs> แต่น้องคนนี้เขาอยู่ในครอบครัวอบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่อบรมบ่มนิสัยให้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีให้รู้จักมีคายมีอ้อ เคารพครูบาอาจารย์ เราเห็นแล้วก็น่ารักครับน่ารัก แล้วก็จน เดี๋ยวนี้นะครับ ก็ต้องฟังต้องติดตาม ผมติดตามศิลปินอยู่2คนเดี๋ยวนี้ ลูกทุ่งจ๋าคือต้นข้าวสุปรียา ติดตามเลยครับอันนี้ก็ต้องติดกลางคืนก็ต้องกด เข้าไป ใน YouTube นะถ้ามีไลฟ์สดก็ดูไลฟ์สดไม่มีไลฟ์สดก็ดูไลฟ์แห้ง <laughs> ดูแห้ง <laughs> ดูในคลิป <laughs> ต้องดูเพราะว่าติดใจ แล้วก็มาค้นหาเรื่องเนี่ยคลิปของอาจารย์ภูศรีวิไลเรื่องของธิดาลาว เราอยากเห็นแล้วก็จนกระทั่งมาเจอคลิป นะเมื่อคืน นะคลิปล่าสุดที่มันเกิดเหตุที่ได้เพลงแบบ ที่มาของเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนนะ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมที่จะผลิตครั้งแรก โปรแกรมที่จะผลิตครั้งแรกมันมีเพียง5เพลง แต่เพลงนี้มันขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าใส่เสียงเรียบร้อยแต่ว่าดนตรียังไม่เสร็จ5เพลงแรกนะ พออาจารย์โนเนี่ยเห็นคลิปบอกว่าอาจารย์โนโทรมาบอกว่าเพลงเนี้ยดนตรีใส่เสร็จเรียบร้อยทำเสร็จเรียบร้อย <laughs> ทั้งที่ไม่ได้อยู่ในโปรแกรม น้ำตาหล่นบนที่นอน นะเห็นอาจารย์ภู เล่าให้ฟัง ในคลิป <coughs> แล้วก็มาเห็นคลิปเมื่อคืนเกิดเรื่องที่ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เราไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อแต่ผมนี่เชื่อ นะเพราะว่าผมเนี่ยอยู่คุณพ่อผมเนี่ยนะครับ เป็นคนครอบครูนะเป็นคนที่ครอบครูคือมีหัวฤาษีนะ ของวงหมอลำนะคุณพ่อผมเนี่ยเคยอยู่ในคณะหมอลำมาก่อน นะผมเชื่อครับคายอ้อเนี่ยผมเชื่อมาก นะคายอ้อเนี่ยใครไม่เชื่อก็แล้วไปแต่ผมนี่เชื่อมากคาถาคายอ้อด้วย นะผมเนี่ยได้สัมผัสด้วยตัวเองกับคายอ้อเนี่ย แล้วมาเจอเรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่เกิดขึ้น ในขณะที่เข้าไปบันทึกเสียงเพลง น้ำตาหล่นบนที่นอนเนี่ย น้องธิดาลาวเนี่ยเป็นเด็กที่ห้าวนะเด็กที่ห้าวแต่บางครั้งมันก็เป็นเด็กเนาะมันก็ ทำอะไรตามใจสนุกสนานนะ คุณอาจารย์ภูคุณแม่พึ่งก็เตือนอยู่เสมออย่าทำเล่นอย่าทำเล่น แล้วก็เข้าอัดเพลงนี้นะครับน้องอยู่ในห้องอัดคนเดียวไม่ได้ น้องต้องมีคนไปอยู่ในห้องด้วย ถึงอัดได้ แต่อยู่ๆนะครับร้องไม่ได้ครับ ร้องให้สะอึกสะอื้นแล้วก็ไปไม่ได้ น้องบอกน้องมีอาการนี่ หายใจไม่ได้หายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจไม่ได้ จนกระทั่งต้องมีการ ขอขมาลาโทษกัน เมื่อคืนเห็นแล้วเนี่ยเป็นภาพเนี้ยใครไม่เชื่อก็ต้องก็แล้วแต่แต่ผมนี่เชื่อ นะเรื่องนี้นะครับนะเดี๋ยวเพลงนี้นะครับจบแล้วก็ผมเชื่อว่าเพลงนี้นะครับจะเป็นเพลงที่ นะพวกเราที่โหยหาคนร้องใหม่แต่คราวนี้ กว่าจะได้เพลงนี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์หนึ่งไม่ได้สั่งแต่อาจารย์ห้องบันทึกเสียงทำดนตรีก่อน นะทาง คุณพ่อดาวบันดอน ก็เจ้าของลิขสิทธิ์ก็จองก็โอ้โหมีความงุนงงสงสัย นะอาจารย์ภูก็พูดง่ายๆภาษาอีสานคนชิงลุกทุกคน นะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องมหัศจรรย์ใครไม่เชื่อก็แล้วไปนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมนี่เชื่อ นะเรื่องคายอ้อเรื่องคาถาอ้อเนี่ยคาถาป่องเนี่ยอ้อป่องเนี่ยผมเชื่อเลย นะเดี๋ยวเรามารอดูครับผลงานเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนของฮันนี่ศรีอีสานเพลงนี้เพลงดังมาก นะเรามาดูในเวอร์ชั่น นะที่มาทำใหม่เป็น master ของน้องธิดาลาว ว่าน้องจะทำได้ขนาดไหน นะครับเรากำลังใจให้กำลังใจครับให้น้องธิดาลาวร้องให้ได้ นะหวังว่าคงจะไม่ผิดหวังซ้ำสองอีกครั้งหนึ่งสำหรับ FC อย่างผมและก็หลายๆคน นะดีใจนะครับก็ขอให้บ้านศรีวิไลนะครับผลิตผลงานนะให้ สำเร็จแล้วก็ได้มีชื่อเสียงมากๆขึ้นไปนะครับ ให้โอกาสเด็กทุกคนทุกชนชาตินะครับโดยเฉพาะพี่น้องทางสปป.ลาวด้วย ให้โอกาสกันส่งเสริมกัน นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปจนจบ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา นะพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ